เฮ้ย เก็บพลู แข็งแรงขึ้นมาหน่อย ดูพลูแม่ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม นะ โอ้ยใบใหญ่เนี่ย โอ้ยลมดีจัง อ่ะยกยกอ่ะค่อยๆยกอึ๊บ ต้องให้แม่ บางทีเวลาเรานอนหลับแม่ก็ออกมาถกพลูเอง ดูสิพลูใหญ่ไหม ให้ดู เนี่ยพวกนี้ไล่แมลงได้นะ เนี่ยสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้เนี่ยพลูพวกเนี้ย เนี่ย แต่ไม่กล้ากลัวแม่ไม่มีกินโอ้ยลมดีจริงๆ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหนไหนจะเอาเก้าอี้ออกใช่ไหม นี่เห็นไหมอ๋อเก่งเก่งเรา รอดูอยู่ห่างๆ รอพี่ตุ้มไม่ไหวแล้วก็เลยนี่ทำเองเลยเนี่ย ลุยเองเลย นั่งละนั่งละ ยายหันหน้ามาส่งยิ้มหน่อยเด้ ส่งยิ้มหน่อยส่งยิ้มหน่อยจ้าหวัดดียัง หวัดดีหวัดดีจ้า
จ้า
หวัดดีจ้า มาเก็บพลูกินเหรอพลูหมด
เก็บปูหมดจ้า
พลูหมด โอ้ยดูเขียวสดงดงามไหมโอ้ต้นไม้เราได้กินน้ำหมักหมดเลย น้ำหมักก็ทำให้ต้นไม้เขียวสดงดงามแข็งแรงแบบนี้แหละสารพัดน้ำหมัก นี่น้ำหมัก ดูนี่ก่อน อึบ น้ำหมักปุ๋ยคอก เนี่ยเอาวางไว้รอบบ้านนี่แหละ ไหนๆก็มาตรงนี้ละ นี่ มะเฟืองหวาน ตักใส่เลยตักใส่แบบนี้เลยใส่ทั้งเนื้ออย่างเงี้ยแหละ เราเป็นคนที่แบบว่าเวลาแช่ทำน้ำปุ๋ยหมักเราก็ใส่มันทั้งแบบนี้แหละ เราไม่ได้กรองเอาแต่น้ำนะจ๊ะ เขาก็ไม่เป็นอะไรเขาก็งามดีตักแบบนี้เลย รสราดเนี่ยดูดูเฉยให้ดูนี่นี่ ให้แม่เก็บพลูไปก่อน นี่เห็นไหม ผักหวานบ้าน งามไหม ปักชำแบบควบไอ้เนี่ยตัดกิ่งมาปักชำนะจ๊ะพวกนี้ตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นเลยทีนี้เราตัดกุดแล้วเราก็เอาน้ำหมักจากเศษอาหารมาใส่ไว้นะเนี่ย พอใส่น้ำหมักจากเศษอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอา น้ำหมักปุ๋ยคอกเนี่ยแหละใส่ จริงๆก็เพิ่งใส่ไปนะ ดูแม่ดูแม่ ดูแม่ เอาใส่ให้ดูอีกเนี่ยใส่แบบนี้แหละ จำปงจำปีแม่นี่ได้หมดอ่ะ อันนี้ก็เพิ่งใส่เศษน้ำหมักจากเศษอาหารไปนะเนี่ย ละมุดละมุด สวัสดีละมุด ละมุดในกระถางนะจ๊ะ นะ ละมุดในกระถาง มีอยู่ปีนึง ติดดกมาก ติดดกอยู่ปีเดียวนอกนั้นก็กระหล่อมกระแหลม คือติดดกมากเลยอ่ะมีอยู่ปีนึงอ่ะ ดกจับ ดกแทบจะทุกกิ่งเลย ละมุดในกระถางนะจ๊ะ โอ้ยเย็นดีจังเลย พาดูแม่ พาดูแม่เก็บพลู มีมะละกออยู่2ต้นมันจะรอดไหมเนี่ย ดูมะเฟืองนี่มะเฟืองหวานนะเราว่าเราจะตอนกิ่งเคยตอนไปแล้วมันไม่สำเร็จนะเดี๋ยวลองตอนใหม่ เดี๋ยวตอนทำตุ้มตอนกันมะนาว มะเฟืองหวานหวานดีจริงๆด้วย มีอยู่2ต้นมั้งมะเฟืองหวาน ยังไม่ได้เก็บกวาดมะม่วงร่วง เดี๋ยวจับเอาลงนี้นี่นี่นี่ นี่ นี่น้ำหมักจากผลไม้เห็นป่ะ นี่ ไม่เหม็นนะจ๊ะน้ำหมักผลไม้ของเรา น้ำหมักจากผลไม้น้ำหมักจากเศษอาหาร น้ำหมักปุ๋ยคอก เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ ทำให้ตามสูตรอันดับแรกทำหัวเชื้อก่อน ใช่ป่ะสมมติเรามีหัวเชื้อคือ ผลไม้ทุกชนิดทุกชนิดย้ำว่าทุกชนิดนะ3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโล หมักไว้เติมน้ำให้ท่วมๆคอยคนทิ้งไว้ประมาณสัก1 เดือน เขาก็จะเป็นหัวเชื้อที่ดีแล้วเอาไปขยายต่อได้เลย ขยายต่อยังไงอ่ะก็สมมุติมีตะกร้านี้เอาผลไม้มาขยายให้พี่สาวสมมติพี่สาวอยากได้ เอามาใส่สัก1 กิโลแล้วตักไอ้เนี่ยใส่ลงไป แค่นั้นเอง เป็นการขยายแล้วก็ให้พี่สาวเอาไปใช้ แบบนี้ นี่ก็ น้ำหมักปุ๋ยคอกเหมือนกัน แต่ในนี้ก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาใส่พืชผักมันจะเขียวไปหมดเลย ดูเห็นไหม เขียวดีไหม เดี๋ยวจะต้องเด็ดไปทำแกงส้มซะละ คะน้าเม็กซิโก ตัดกิ่งปักชำติดง่ายคะน้าเม็กซิโกต้นชายาต้นมะละกอกินใบหรือต้นผงชูรสนะจ๊ะ เนี่ย ทำได้หลายเมนูเห็นเขาเอาไปคั้นส้ม ทำส้มผัก จริงๆก็คือทำเอาไปดองอ่ะทำผักดองอ่ะ เหมือนที่เราทำพวก กวางตุ้งเอามาดอง พวกผักดองอะนะ ก็ทำไม่แตกต่างกันหรอกเหมือนทำผักเสี้ยนดอง จริงๆทำได้หลายเมนูนะเนี่ยรากลงดินหมดแล้ว ให้ดูแค่นี้พอ <laughs> นี่เลยเดี๋ยวให้ดูนี่ก่อนให้ดูนี่ก่อนเนี่ยทำปุ๋ยหมักใช้เองนะเอาพวกเศษใบไม้ของต้นชมพู่นี่แหละเอามาใส่หมกไว้ถ้าจะทำเองถ้าจะทำก็ใส่อะไรบ้าง ใส่ปุ๋ยคอกเทลงไปเนี่ยแล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์ต่างๆน้ำหมักจากผลไม้น้ำหมักเศษอาหารมาเทใส่ก็ได้ปุ๋ยแล้ว เนี่ยหมักไว้ได้ปุ๋ย แต่ถ้าเราไม่เอาพวกจุลินทรีย์มาเติมมันก็ไม่มีตัวช่วยให้ย่อยมันก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติใช่ป่ะ ส่วนมากถ้าจะเร่งเขาจริงๆถ้าบ้านไหนไม่มีไม่ได้ทำน้ำหมักหรือไม่มีจุลินทรีย์แบบเราก็ใส่น้ำนะคะ เอาน้ำมารดราดเนี่ยใส่น้ำเข้าไปน้ำมันได้ความชื้นพวกนี้จุลินทรีย์ก็จะทำงานแล้ว ไม่ยาก <laughs> เก็บเสร็จละเก็บเสร็จยัง ขี้เหล็กแล้วเพิ่งจะตัดไปทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก ต้นขี้เหล็ก
โอ้มะม่วงต้นนี้ก็ร่วงนะตุ้มตุ้มตุ้มกลางคืนนี้
ใช่ มะม่วงต้นเนี้ยร่วงใส่หัวเราวันนั้น <laughs> วันที่เรานั่งเนี่ยถอนหญ้าเนี่ย ไม่อยากรอพี่ตุ้มโควิดมันเยอะ
ไม่ก็อยากไปไหนออกไหนออกลำบากไม่ใช่อยากไม่ใช่ไม่อยากหรอกมันออกลำบากแล้วก็
ใช่ ออกลำบากเหลือเกินแม่กลัวโควิด
ต้องกลัวระแวง กูจะติดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ใช่
มันไม่มีตัวมีตนให้เห็นนี่ ไม่รู้
นี่งามไหม งามไหมเพิ่งจะถ่ายไปแน่ เพิ่งจะถ่ายไป ไม่มีนะตะลิงปิงไม่มีแมงหวี่ขาวเห็นป่ะ ด้วยความที่พวกเนี้ย เด็ดไปเนี่ยใบเนี่ย เราก็ตัดไปทำปุ๋ยหมักแล้ว พืชผักขมๆทุกชนิดเลยนะเอามารวมๆกัน เนี่ยไปทำน้ำหมัก ก็3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลหมักไว้ประมาณ1 เดือนก็ได้น้ำหมักพืชผักขมๆผสมน้ำเอามาลดราด ส่วนใครไม่ได้ทำก็เอามาเนี่ยใส่ตามโคนต้นไม้ พืชต่างๆที่มันมีแมลงหวี่ขาวอ่ะ ได้หมด เนี่ย ฟิงมานี่อันนี้ โอ้ยใบใหญ่ดีใบใหญ่ดี ดิติตี ใบใหญ่ดีจังเลยพลู มะละกอมะละกอ เขาบอกปลูกที่เดิมแล้วมันไม่ค่อยจะโตจริงเปล่าไม่รู้ น่าท่าทางน่าจะจริงปลูกที่เดิมแล้วมันไม่ค่อยจะโต แต่ไม่เป็นไรนี่เอามะนาวแป้นชราพรมาปลูกรู้จักป่ะยายมะนาวแป้นชราพร เฮ้ยมายิ้มยิ้มเอาเสียง เอ้พี่กบกับพี่ฝนนะเขาจำชื่อมะนาวเขาไม่ได้ไงเลยขี้ตู่เลยเอามาขี้ตู่เลยเนี่ย เอาขี้ตู่มาแป้นชราพร อุ้ยมีมะนาวเป็นของตัวเอง อันไหนของหนวดอ่ะสวัสดีน้องหนวดก่อนเมาที่เขาตาเที่ยงเอ๊ะตั้งขมนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตร
นี่ นี่นะ
ไหนไหน
ใบใหญ่ดี
ใบใหญ่นะ
อืม
ใบใหญ่
ต้องเข้าใจตัดด้วยนะไม่ใช่
เราตัดเองไม่ได้แม่ต้องมาตัดเอง จะคือใครจะมาตัดไม่ได้หรอกต้องให้แม่เขามาตัดเอง นี่ไปดูน้องหนวดกับน้องปอสองตายายเขาสร้างโรงเรือนอุ้ย เหนื่อยนะเห็นแล้วเหนื่อยแทนนะขายของด้วยนะ ขายส่งต้นไม้ด้วยอุ้ยช่วยกันทำมาหากินนะดูเลยขยันขยัน
ใครอ่ะ
ก็น้องหนวดที่ให้ต้นไม้เนี่ยที่ให้พวกต้นไม้มาเนี่ยส่งมาให้หลายอย่างมากเลยน้องหนวดเนี่ยแล้วก็ทำตายไปเยอะเลย ทำ น้องหนวดส่งมาหลายอย่างมากเลย เนี่ยไปอุดหนุนเนี่ยน้องหนวดเนี่ยไปที่ช่องเดโชสุขอินก็เนี่ยไปติดต่อ ซื้อพวกหม่อนนอก แล้วก็พวกฟิกมะเดื่อฝรั่งอู้เสียดายทำมะเดื่อฝรั่งน้องหนวดตายไปแล้ว นี่น้อยหนาพี่หนุ่ยโตดีไหมโตดีนะน้อยหนาพี่หนุ่ย เนี่ยพอตัดนู่นตัดนี่ก็เอามาหมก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 ไว้ในเนี้ยลงล้อยางเนี่ยแหละเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ เนี่ยถอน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 แล้วก็หมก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  ยังไม่ได้เก็บกวาดรอก่อน โอ้ยดูชมพู่ดิ ชมพู่ เราได้ชมพู่มาหมักทำปุ๋ยเยอะแล้ว ใส่ล่ะ ชมพู่ชมพู่ มาหมักทำปุ๋ยไว้เยอะแยะเลย ว้าย ถ่ายตอนเย็นเนี่ย ฝากช่องเกษตรทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ ทุกช่องเลย ได้ความรู้แน่นอนคนที่รักการปลูกอยู่ตอนเนี้ย เดี๋ยวแม่ค่อยๆเดินกลับนะ คนที่รักการปลูกผักอ่ะติดตามช่องทุกช่องช่องเล็กช่องใหญ่ได้หมดอ่ะได้ความรู้อ่ะ พวกช่องเกษตรอ่ะ ตามไปเถอะ กดติดตามแล้วจะได้ความรู้ เตยหอมเตยโอ้ยเดินมาละเดินมาละ นี่ อ่ะเก่งเก่ง เดินมา พอละ พาดูแม่เก็บพลู ระวังโควิดกันด้วยเด้อดูแลสุขภาพนะทุกคน เอาให้รอดเอาให้รอด <laughs> แค่นี้นะ